ปืนอารมณ์
อ๋อปืนอารมณ์เหรอ โอ้ ตั้งเลยนะครับอ๋อ
ศาลแล้วก็หนีประกันชั้นศาล ก็เป็น ตอนนี้เราก็เน้นเรื่องของอาวุธปืนกับยาเสพติดนะครับเน้นหนักมากเพราะว่า อยุธยาช่วงนี้ ในอดีต จะมีการใช้อาวุธปืนกันมากนะครับมีการพกพาอาวุธในที่สาธารณะกันมากเรา เชื่อว่าอาวุธปืนนั้นจะเป็นหนึ่งในพาหะ ในการก่อเหตุร้ายนะครับเราก็เน้น ตั้งจุดตรวจ แล้วก็ตรวจค้นกดดันจับกุม ความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับนี่เรากวาดล้าง3 วันเราได้ปืน9 กระบอก
ท่านครับอาวุธปืนที่คนกลุ่มไหนจะใช้กันเยอะครับหรืออายุอย่างเงี้ยครับ
โอ้ตอนนี้ทุกกลุ่ม นะครับทุกกลุ่ม ถ้าวัยที่กลางคนหน่อยก็จะเป็นปืนที่มีทะเบียน นะครับ ถ้าวัยรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะปืนไม่มีทะเบียน นะครับ
เราเคยมองถึงตลาดปืนไหมครับ
ตลาดปืนเนี่ย ต้อง ถ้าเป็นปืนมีทะเบียนนะครับ ก็อย่างที่ท่าน รองนายกรัฐมนตรีท่านเฉลิมเนี่ยท่านร้อยตำรวจเอกดร.เฉลิมเนี่ยได้เคยพูดไว้ว่า ในอดีตเนี่ยมีการออกใบอนุญาตอาวุธปืนกันมากนะครับก็ทำให้ปืนเนี่ย เข้าสู่ ใน ชุมชนต่างๆเนี่ยเยอะนะครับนี้คนที่มีอาวุธปืนเนี่ยบางครั้งเนี่ย ไม่ได้ใช้ในการป้องกันชีวิตทรัพย์สินของตัวเอง กลับมาใช้ในเรื่องของการแสดงความเป็นมีอิทธิพล นะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหา ในคดีต่างๆที่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่จะจับกุมได้จะเป็นปืนที่มีทะเบียนแต่พกพา นะครับ เนี่ย
มีทะเบียนไหมครับ
มีทะเบียนนี่มีทะเบียน นี่ก็พกพา อันนี้บางไทร ตั้งจุด นี่สำหรับยาเสพติดเราออกหมายจับไว้9
ผลิตจากไหนครับเสื้อกรเนี่ยทำจากไหนครับ
ของใครฮะ สืบค้นติดตามผู้หาตามหมายจับที่เหลือเนี่ยจะได้อีกกี่เปอร์เซ็นต์ นะก็ผมตั้งใจไว้บอกลูกน้องไว้ว่าขอให้ได้ เดี๋ยวจะไปทดสอบเสื้อเกราะเพื่อจะซื้อให้ทีมปราบไฟพาน
ไม่คล่องนะ
อย่าให้หายนะเนี่ยเพียงแค่นี้พอเดี๋ยวให้มันเก็บครับ
สองเนี่ย ใช้ผิดประเภท
นี่เอาซองมาใช้ผิดประเภทซึ่งมันพกกันเหมือนกันนะเนี่ย
มีทะเบียนไหมครับ
มีทะเบียนนี่มีทะเบียน นี่ก็พกพา อันนี้บาง